สบายดีพี่น้อง แม่หมอนก็ไปตลาดมา ได้ของกินเล็กน้อย ซื้อหน่อไม้ต้มให้นางอ้นเพิ่นปอก
คือคู่มื้อไม่ต้มเลย
คือคู่มื้อมักกินเด้ซะ มักกินหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ เอามีดมาตัดตีนเห็ดนี่ลูกนะ ได้เห็ดนางฟ้ามาหนึ่ง เห็ดนางฟ้า 15,000 กีบ 15,000 กีบ สิมานึ่ง แล้วก็ได้หมูสามชั้น กกเล็ก 120,000 โลกว่า มาทอดหมูกระเทียมกิน <laughs> หมูน้อยหมูอ่อนแม่หมอนมักกินพี่น้อง อยาก นี่ก็ได้หมกปลา จะมากินข้าว หมกไข่แน่ก็มีโตมาแน่ คำหมกแต่นี่ หมกปลาหนังปลาสวาย เดี๋ยวสองหมกกะ หมกละ 20 บาทเนาะ บ่แม่น หมกละ 10 บาท หมกละ 10 บาทเด้อ สองหมก 20 บาท 10,000 กีบ ออกมาใหม่ กินข้าว หิวข้าวแล้วเมือเฮือนมื้อเช้า ฝนตกหำ ฝนตก อยู่พี้ฝนตกบ่สั่ง ตกหน่อยหนึ่งวะ
จ้า
ฝนตกเลย ตกแฮงเติบ สวยๆ แล้วมันถืกหน่อไม้ต้มนะ 3 ห่อ 10 3 ห่อ 20 บาท บ้านนอกเขาอยากเมือสวยแล้วเขาขายเล่ออก
10,000 บ่
10,000 กีบ มันถืก ไปตลาดก็ยามสวยมันจังได้ของถืก ไปแต่เช้าของแพง อ่อนๆ ใหม่ เพื่อนก็สิเพิ่นบ่สุกหน่อไม้สังไค มันจะกอสุก สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันบัดนี้
สบายดีจ้า
ข้าวเด้อ แจ่วปลาแดก หมกปลา หน่อไม้ต้ม ลวกผักหม แล้วก็ปิ้งส้มเปียง
เขากินข้าวแล้ว
จะกินข้าวแล้ว เออ ขนมมันใส่ช็อกโกแลตใส่นมบ่เนี่ยนะ มีนมต่างหากบ่เขาให้ หรือนมเห็ดเอา
นมน้อย
เออนมมันนะฮะ นมน้องกินฮะ
งัว
อ่ะมันหวานใช่บ่แล้วมันนมจืด
ก็นมจืดต้องใส่นมจืดใส่นมหวานก็ได้
เออใส่นมจืดกินบ่ขนมมัน
นมจืดหรือนมหวานก็ได้
แซ่บบ่
มันกินละลาก็ได้
อ้าว
เขาให้ใส่นม
จ้ากิน <laughs> กินขนมแม่มอนไม่เคยกิน
ผักบุ้งแซ่บ
แซ่บครับผมเฮ้ยปลาสมกินมากนี่มกไข่ปลา
มกไข่ปลาบ่
มกไข่ปลาเนาะ
อยากกินไข่ปลา
ก็ไม่ให้ค่ะเอามา มกไข่ปลานาง มาเด้อ FC มาทุกคนเด้อกินข้าวนำแม่มอนเด้อจ้า <laughs> กินข้าวสวยแซ่บ
แซ่บมกไข่
กิน
เผ็ดไปแซ่บเลย
บ่ได้เผ็ดเผ็ดหน่อยหนึง กินบ่ขี้มาแม่ มกไข่ปลาแซ่บนะ
ก็มาแซ่บไอ้อย่างคนหนึ่งมาทำไม
ให้อาบน้ำอาบน้ำก็ให้บ่หืมน้องกินข้าวหรือบ่
ยัง
น้องพันป้อนข้าวบ่
กินแล้วกินแล้วเช้านี้
สู่น้องกิน
กินเลยไหม บายดีปลาลุงนะ กินกัน
มา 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 มา
สบายดีทางหลังเด้อจ้า
นี่เอ้ยนี่
เอ้ยแม่เอ้ย
เอาไปนั่งนำแม่เฒ่านี่ มา มา
อ่ะ กินข้าวมา
เดี๋ยว เดี๋ยวคนน้อยไปนั่งนำนี่
ตาฮิปกินข้าวมา ตาฮิป
ไปแต่งรอก่อน
ตาฮิป
ใส่เสื้อผ้าก่อน
ตาตี ลูกจีนบ่โต หืม เป็นลูกจีนบ่คือตาตี
อยู่ซื่อๆ นะ ใส่ให้
หาหน่อย ขึ้น กินบ้างหน่อไม้บ้าง เอาหน่อไม้
เอามานี่ มานั่งนี่มา นี่แม่เฒ่าป้อนปลาส้มนี่มา เก็บออกมา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
อย่า
อย่า อย่า
มานั่งนี่ มานั่งนี่ นี่
ไข่ปลา
ปล่อย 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 นี่เอามานั่งนี่
กินปลาส้มมั้ย
อยากเข่าแล้ว
กินปลาส้ม เอาบ่กินได้ปลาส้ม คายเด้อ
กินอันเข่าไปรอบหนึ่งแล้วกับไข่
กินปลาส้ม
เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดข้าวผัด ข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมูบด
เอาหน่อไม้
น้องลุงเราเฮ็ดได้อยู่ ให้เพิ่นเฮ็ดคลิปให้ป้าลุงเบิ่ง
เอาหน่อไม้ลูก
ให้เอื้อยเป็นคนซอยเฮ็ดน้ำข้น แครอท แครอทนะ เอามาหั่นหอม
อยากคือสิอิ่มแบบ
แซ่บบ่
อิ่มแล้วบ่อยาก
หอมแล้ว รอแล้วบัดนี้
ลุงเห็นไหม โอ้ย ขุบตัวไปแหลกแล้ว
กินอันไหน
เรากินอะไรนะ
เอาหน่อไม้
หน่อไม้
บ่เอาหน่อไม้เลย
กินอยู่เด้อ
บ่กิน บ่เอา
จับเลย
บ่จับ
เอาไหนสัตว์ อันนี้บ่ ปลาส้มบ่
คาเวียร์ไปใส่
ปลาส้มกับบ่เอา
เจียวได้สัตว์
เนี่ยเพิ่นคุบแจ่วเนี่ยนะ
เอาลูกอ่ะ บ่กินแล้วไว้เด้อเฮ้ย
บ่กิน
ก่อนเป็นตาแซ่บแต่แจ่วปลาแดกลวกผัก สบายดีพี่น้อง ยังบ่ทันเรียบร้อย
แซ่บ
ข่อยสิทอดปลากินกับตำบักหุ่ง ตำ
ไปน้ำให้แม่กินหน่อย กินข้าวเด้อ
เอาบักหล่ากินตัวนี้เอา
กิน น้ำกินลูก
เอาลูกอ่ะ กินผักนะ กินผักแล้วมีวิตามิน เออ แม่เอาให้ แม่เอาให้
เมื่อกี้มันส้ม
นั่งอยู่ซื่อซะ นั่งเป็นพระเอกให้นี่
หน่อไม้เพิ่นกินแกง กินต้มเพิ่นบ่กิน
กินแกง
แกงหูทาที่หาเข่งใส่กินแกงหน่อไม้ป้อนบ่เมื่อวานเนี่ย
แกงหน่อไม้ก็มีอยู่
จ้ำแกงหน่อไม้ป้อนบ่ บักหล่ากินแกงเลยอยู่ แกงหน่อไม้ ทั้งเผ็ดทั้งหีดทั้งหยัง <laughs> ง่ายเบิ่งในคลิป โอ้ แต่เก่งแท้
เดี๋ยวข่อยอุ่นแล้วได้นี่แกงหน่อไม้ นั่งลงนี่ได้แกงหน่อไม้ นี่ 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 คนนี้ก่อนนะ มันเป็นอะไรวะ
เพิ่นมาคือเก่าหั่นแหละ จะเพิ่นอยากหยัง
จัก เอาออกก็ปีนขึ้นคือเก่า เบิ่งนึกว่า เบิ่งนึกว่าเนี่ย เอาตั้งมุมนี่ซะ มันแจ้ง
กินนี่บ่เบิ่ง จ้ำให้กินนี่ นี่แกงหน่อไม้นี่
มาเลย กินแกงหน่อไม้
เออ ฮะ อยากกินจ้ำแกงหน่อไม้ใด อยากกินเผ็ดใดนี่ ปลาโทบักหล่า นะ แม่บ่ป้อนนะ จับป้อนเอง ว้า
พอแล้ว กินไข่ยัง
เออ เผ็ดบ่ กิน มาตัวนี้บ่ เอา ฮัม
นี่ มาแกงหน่อไม้
เอ้ย มาแกงหน่อไม้ อันนี้ฮะ
เอาไปพี่น้อง คลิปนี้ก่อน
เออ อ่ะ ไอ้มอนกะลาก็เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบาย